หมุนยาหมุนยา
โอ้ย
อย่าให้มันหลุดมือนะ
อืมหมุนยาขำ ตั้งแต่ยาขำเป็นเตา
นั่งโต๊ะ โอ
นี่ละ
้
โต๊ะ
ย
ของเล่นเพิ่น
มายัง
คันอัน
นะ
ยาอยู่น่ะนางเอ้ยเห็บมาตกทน ทนสองหน่วย
ยามสงกรานต์นี่เพิ่นตบ้แข่งกันมาเด้โทนไผโทนมันเด้
เอ ย เป็นมันวันไหวเลยแล้ว
ยามสงกรานต์นี่ก็โทนไผโทนมันทั้งพูนก็โทนทั้งพี่ก็โทนบ้านนั่นก็โทนบ้านนี่ก็โทนทึดถึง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 เบิดทั่วบ้าน
อ่า บ่ได้เบิ่งบ่อย
เอาให้พ่อตบเบิ่งเด้
ตบแข่งกัน
บ่ได้เบิ่งดุ
ในป้าอันว่าเพิ่นตบเป็นคือตบเป็นเนาะ
อัน
โอ้มันเป็นไหตัวเนี่ย
อืม
อ้าว
อันนั้นมันนั่น แมงสาบกัดขาดคู่หนึ่งแล้วเนี่ย
เป็น เครื่องปั้นดินเผาโบราณนี่แหล้ว
ใจ ขาดแล้วมันที่บ่ดัง
สายขาดสายขาด
ย่านมันที่บ่ดัง
อันนี้มันเป็นหนังอหย่างเนี่ย
นั่นนั่น
หนังแลนเพิ่นเอาหนังแลนเพิ่นว่าขึง
มันเค็ง
นึกว่าจระเข้
มันบ่เค็งมันบ่มันที่ดังนี่ มันบ่ดัง
มันย่อนมันย่อนมันบ่เค็ง
มันบ่เค็ง
มันต้องตากแดดให้หนังมันเค็งเป้ง
หนังมันเปี้ยขึ้นมาเลย
จงไปวางไว้ จงไปวางไว้กัน
อืม มื้อนี้มาพ่อของดีเด้อมื้อนี้พ่อ
โอ้เอานอนลงเอานอนลง
เอานอนเอานอนเดี๋ยวมันจะล่มมันจะแตก
แตก
ถ้าไว้พักเดี๋ยวมันแห้งมันก็เค็งแล้ว
อืม
เอาไปตีอันมงคลบ้านนะ
ยามเพิ่นตั้งมงคลบ้านยาม
บ่ไป บ่ไปสอง
ปลา
วันสงกรานต์พระวันสงกรานต์คนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็โทนไผโทนมันเพิ่นก็
สามปีแล้วบ่มันน่ะ อืมบ่มันบ่มันไปอุ้มทนไปหาเพื่อนปกตินี่จะอุ้มทนไปหาเพื่อนนะ
อุ้มโทนไปเพิ่นก็ นั่งเป็นแถวแล้วเพิ่นก็
บัดนี้
สงน้ำแล้วก็ตบโทนแล้ว
คันไปปุ๊บเนี่ยโอ้ยมีแต่คนจะอ่อนทนไงนี่ ผู้ใดเขาตกถึง
โทนใหญ่โทนใหญ่
ไป ถ้าผู้ใดจับดูถ้าผู้ใดวางดูอย่าไปจับมันที่แตกย่านมันแตก โอ้ยเสียบ่ไปหิว หัว
อืม
บ่เอาทนไปแล้ว
ใส่หนังแลนเด้อ
สองสามปี
ถึงนะ
มีคนที่มันบ้าน
อืม งาม
เดี๋ยวที่ศูนย์พัน
โอ้ยศูนย์พัน
บ่มีแล้วเนาะ
ที่อัน
หาเด้อบ่มีแล้ว
ที่อันน้อยๆนะมันน้อยๆกว่านี้นั่นนั่นดังดี
น้อยดัง
ปัง
อยู่แต่
อันนี้แม่ อีแม่ตีนะเบิ้
สลับ
มวนหมดทุกหน่วย
ตีเพิ่นตี เสียงน้อยกับเสียงใหญ่มันก็ดังสลับกันเนาะบัดนี้
บัด บัดตบตีบ่มวนปันเพิ่นเด้มือบ่คือเพิ่นน่ะ
มือบ่คือมัน
มือบ่เป็นคือเพิ่นมือมันแข็งมือบ่อ่อน
เออนิ้วก้อยเพิ่นอย่างงอๆนี่น่ะ ตีสันตั้งตั้งตั้งดึงเงินฮอดทุนน่ะนะเบานะเฮา
อืมอืม
ทนน่ะ
ได้ยินเป็นกิโลสองกิโลมันแล้ว
เออได้ยินนะ อืม อีพ่อนี่ด่าเฮ้ยไหนจะพากันเผา ปูเขา
กูบ่มัก
มันบ่มักจ้ะ
เออปูบ่มักเนาะตีโดนหลายสันเนาะตีโดนหลายเป็นมื้อนะเป็น
อืม
ตีเบิดมือ
สามชั่วโมงห้าชั่วโมงนะ
บ่เลิกบ่เลิก
เออบ่เลิกอ่ะสองคนกับแม่น่ะ
ตีบ่เลิก
อหย่างหมอ
อีแม่กะอีแม่ก็ว่าอืม
ที่หยังเหรอ
หมุนไม้เอก
ป่า
เออมาแจกเพิ่นนะ มันครบครบ
ปลาหยังปลาหยังไง
เอาแจก
เออแจกคนละตัวนี่
แจกป้า
ป่าเอาเทพมัน
ให้ป้าตัวนึง
ยังบ่ตายนะยังบ่
ให้มา
เออให้ไม่ยบุญตัวนึง
ตาย
ให้มันยายบุญตัวนึง
ปลาหยัง
เอาเอาแซ่ปลานิ้นจ้ะ
ป่านิ้นเขา
เอามาแต่ไส
อืม
นั่นน่ะเทพ
บ้าน
นั่นน่ะเทพ
ประเทศ
เอาเทพ
อืม
ติ
เอามาดำหัวง่ายนี่ละ
เขาไป
อืมมาดำหัวเท่า
เขาไป
อืม
เตรียมมาไว้ทาเขาว่าเขาที่หนึ่งกินต้มมากินแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นอันเขาโทรไปติจังรู้นะ
บ่กินน้ำเขา
อืม
นั่นน่ะขนมเส้นน่ะ
ไปมาหาเขาแล
โอ้หากันตั้ง้แต่เมื่อวาน
ว
ป่าใส่ขนมเส้น
นี่กะ
เนี่ยอีภาพมาจากตลาดเด้นะ
กะว่าที่ได้มานอนน้ำเขาแต่
มีน้ำยาปะ
บ่
เมื่อคืนนี่มันบ่ได้มา
เอาไปเบิ่งหม้อแกงเขียบะเขือมดูนะครัวน่ะถ้ามีแกงมะเขือ
พอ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 
เขือเด็ก
พอ
ผัดมีมาจากจานก็ได้อยู่นั่นไม่หมกน้ำไม่
ยาย
อืม
พอแล้วจ้
ยายยาย
เอาหมกน้ำไม้มาหมกเดียวก็พอ
า
เออ
บอมา
เดี๋ยวจะไปกินน้ำดอก
ไปกินพุ่นอ่ะ
ไปกินใส่
จะไปยกไปยกมามันเมีย
เออไปกินบ้าน
อย่าฟังโทนนี่
เดี๋ยวจะไปกินพุ่น
เอา
กิน
ล่ะจ้ะ
กินใส่ก็กินได้
บ้านนี่หลอดพุ่นก็ได้
เอาปลาไว้ให้
ด้วยกินใส่ก็กินเป็นหยังเหือว่ามันหกเหม็นขี้หมาขี้ไก่บ่มันเหม็นอีหลีอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นดอกเนาะมันกินแล้ว
แม่ป้านี่ล่ะ บ่แมนบ่แมนบ่แมน
เอ้ยกินกับหยังก็แซ่บเบิด
เอาใส่กระตานี่ก็ได้ป่ะแม่
มันมีแนวไฟบ่เนี่ยบ้านเนี่ยป่าเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใส่กระตานั่นรถ
ใช่เก่ง
นั่นน่ะ
โยนใส่เข่งรถ
เอาเอาแม่เพียงกระตาใส่ผ้าใส่ผ้าเอาจะไปใส่อันนั้นนะ
ใส่อันไหนล่ะ
พุ่นเด้พุ่นน่ะว่าทาดอ่ะพุ่นน่ะพ่อทอดอ่ะ
ใช้ถาดเขาไว้ใช้ถุงไว้ก็ได้ใช้ถุง
ใส่ถุงไว้ก็ได้ห้อยไว้นั่นนะ
มันบ่ตายเด้อเออใส่หมอนก็ได้
โอ้มันท่านตายตัวนะ
มันบ่ตาย
เออ
นั่นยังไม่ตายด้วยยาย
ใส่โอ่งไว้ก็ได้ค่ะน่ะ
อืม
โอ้ยอย่าไปใส่หรอกห้อยไว้นั่นละ
ให้หมากินซะเด้อ ให้หมากิน
เอาโยนใส่
ห้อยไว้เท้านะ
ซะเด้อ
บ่อน้ำมันรถ
เอาไว้นะเท้านะ
โยนใส่บ่อน้ำมันรถ
หมาที่กัดไปกิน
นั่นละวางนั่นละ
โอ้ยเนาะ
ลืมตายก็แล้วไป
เรียกให้ในเมียบุญตัวนึง
เอาไปแล้วจี
เอาไปแล้วแบ่งไว้นี่ตัวนึงไว้ในบ้านตัวนึงจังที่เอาไว้พวกนี้เพราะว่าป่ามันเป็นอยู่
สามตัวจี
จ้ะ
อืม
บ่กล้ากิน
ดี
เขาให้มาจากตัว
ดีดีแล้วล่ะ
สามตัว
อืมอืม
บายไปกินข้าวไป
มันสั่นก็ไปปล่อยมันกลางทุ่ง
ไปไป
อย่าฟังโทน
ไป
ไปกินข้าวกับหมกน้ำไหม้น้ำพริก
อยู่ยกโทนมา
เอาเอาจิตเอาโทนมาตีให้แต๋วฟังก่อน
กะปิไป
เอาโทน
เด้
ยุนไปยกมา
ก่อน
อเดี๋ยวผัดกะเพราให้ไป
เบิ่งอัน
พอแล้
โอ
ว
มามามาไปกินข้าว
้
ไม่ต้องผัดเด้อ
อืมอืมอืม
ได้ไดย่างฮอดเออเออดังแล้วดังแล้ว
เออเออบ่ต้องผัดเนาะ
เฮ้ยมาหลุดมือเด้อล่ะ ถ้ามันเค็มก็ดังทุ่ม
เออดีแล้ว คาทา
คือฮอดอีแม่เด้ถ้าน้องตกทนน่ะก็มาฮอดอีแม่เด้
ชื่อเสียงก้องโลก
เพิ่นตีม้วน
โอ้เพิ่นคอมือเพิ่นอ่อนมือเพิ่นอ่อนเพิ่นตีมัน
มืองอๆน่ะตีม้วน โอ้ ย
เพิ่นรู้จังหวะเสียงโทนเพิ่นเพิ่นตี
ถ้าเสียงแม่ใหญ่คำตีโทนเอาแล้วคืนแล้วแม่ใหญ่เขาพวกอ้อมอ้อมข้างๆเนาะค่ะได้ยินเสียงโทนแม่ใหญ่ขึ้น
มัน
แล้วบัดนี้คัน แม่ใหญ่ไปแล้วบ่มีคนตีดอกแม่ป้าก็ขี้คร้าน
<laughs> บ่มีหมู่อะเนาะ
คันตีมีหมู่น่ะมันเป็นเคี้ยไปเลยบ่ลงดอกเด้
นั่นแหละ
เออเป็นเคี้ยไปเลย
เป็นย่อยเป็นซ้อย
คันคนหนึ่งเสียจังหวะมีคนหนึ่งรับกันกันต่อกันทึมทึมทึม
มันบ่ไป
มายืมแน่เด้อ
มันขาจังหวะ
เด้อมึงดิ
อ่ะลองมึงดิ
สาธุเด้อยา
ไปอยู่น้ำคนอื่นบ่ได้ดอกมันที่ศูนย์พันไว้ยามันแตก
นั่นเดีย
เดี๋ยวนี้มันจะมี คัน
ดังดัง
โอ้มัน
ฟาดแห้งๆฟาดแห้ง
ดังดัง
อ้าว
ๆอันมือนี่เด้อ
ดังดังขั้นมือแข็งหนังขาดเลยพูด
มัน
เออ
ต้องเบาๆต้อง ฟังเสียงมันด้วย
แต๋วน้องมาอยู่น้ำเป็นคนว่าแต๋ว ฮะ
บ่
อยู่กับพ่อมจ้ะ
อยู่กับพ่อมัน ยังหอมไม่เลย โอ้เจ้าของหอมไม่เอาหอม
เอิ้นเงินเอิ้นทองมาเด้อยาเด้อ
เบิดละตินะ เบิดบ่
อันนี้พักผ่อนก่อนให้ให้คนถอนพักผ่อนก่อน
โอ้คนสอนเขาว่าล่าหลาย อืมแต่ว่ามีมีคนใดเด้อออกมา
ขอบพระคุณค่ะ
มันยังมีอยู่บ่ในมื้อนี้
ให้เพิ่นให้เพิ่นเดี๋ยวมันติแตก
อืม
พ่อเอาพ่อลองนี่ อ่า ลมมันออกข้างหลังแล้วนะ
ห้ามปิดจุดเลย
อืมแม่
ล้มจะไปล้มทางคนนะแตกเป้ง
อืม ลมอัดเข้ามาแตกเลยนะนะ
เออ สามหน่วย แต่ว่า บ่มีโทนไผดอกมีโทนยานี่ละไป หน่วยใหญ่กว่าเขาอะ เพราะว่า มันแห้งมัน
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแต่ของเขาของเราไหลมาเย้เย้เออเอออู้ จะจะจะ
ได้ได้เท่าไหร่
ตึง
สาม
ตึงตึง
ยี่สิบสาม
เออเยี่ยม สุดยอดพ่อ
ของเล่น จะเป็นอีกหน่อย
ดีดี
ของเล่น
ใส่
เล่น
ไอ้ตัว
ขอบพระคุณค่ะ
เด็กหน่อยในร้าน
น้อยมันไปใส่บัดเนี่ย
ตัวน้อยมันอยู่บ้าน